สวัสดีนะครับ กับคลิปที่สองของอ้อเต็มร้อยเช้านี้นะครับผม ตอนนี้ก็ตะวันยังไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วแต่ยังไม่สว่างนะครับ นะครับผม นี่ครับ ก็หมอกก็จางหายไปนะครับ กำลังตะวันกำลังจะขึ้นขอบฟ้านะครับผม ครับ อันนี้ก็เข้ามาดูลูกๆนะครับผม เดี๋ยวขอเขย่าน้ำจุลินทรีย์กันนะครับ แต่วันนี้จะมีโอกาสก็จะแวะบ้านพี่เขานะครับ ที่ได้ซื้อเข้ามานะครับผม นะครับ เดี๋ยวถ้าทำได้ทำเป็นผมก็จะพยายามนะครับ ทำไว้เยอะๆนะครับผมนะครับ นี่ก็เป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาดูลูกๆนะครับผม เดือนนะครับผม ก็ดินร่วนดีจังนะครับ เดี๋ยวขอเปิดดูนะครับ มันมีอะไรอยู่ในนี้ไหมนะครับ มันนี่ โอ้ มีตัวอะไรเยอะแยะหมดครับ นี่ก็เป็นมะละกอนะครับ ที่ผมเอามาวางไว้ มันมีตัวแดงๆ เดี๋ยวต้องไปให้อาจารย์เอกสกลดูนะครับ นี่นะครับ ตัวแดงๆนะครับ นะครับ ไม่ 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 ไม่น่าจะใช่ไรนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปถามอาจารย์ดูก่อนนะครับผม บางอย่างเราก็ไม่รู้เนาะ มันต้องศึกษานะครับ มันต้องศึกษาครับ ก็ต้องไปให้พระอาจารย์ดูนะครับ ก็ประมาณนี้เขามารบกวนไส้เดือนเราหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยววันนี้ต้องคุยกับอาจารย์นะครับ เดี๋ยวขอแหวกให้อาจารย์ดูหน่อยนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ คุณไส้เดือนนะครับ ก็มีอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ปิดแล้วนะครับ เขาจะลงไปข้างล่าง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกวนกันนะครับผม แต่ดินก็ร่วนดีนะครับ ก็มาดูอันที่สองนะครับ เห็ดมันขึ้นเต็มหมด ไม่รู้มันเห็ดอะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไปให้อาจารย์ดูด้วยนะครับ ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นครับ ครับ เราไปทำอะไรผิดวิธีหรือเปล่าครับเดี๋ยวแหวกลงมาดูหน่อยนะครับ ว่าลูกๆไส้เดือนก็อยู่อ๋อยังอยู่นะครับผมมีอยู่ครับ ครับก็กินอยู่เยอะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลงล่างเลยลงล่าง ครับ แต่มันเห็ดมันขึ้นเยอะมากนะครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับตัว โอ้เยอะนะครับเยอะเยอะเยอะครับผม ดินร่วนดีนะครับที่เขาเยอะ ครับแล้วก็ผ่านไป กับบ่อที่สองนะครับผม มาชมบ่อที่สามครับ อ้าว อะไรมาเจาะเป็นรูด้วยมือผม เมื่อวานผมเท้ามือเปล่า อย่าทำให้ตกใจ มันเป็นรอยอยู่นะครับ คือเมื่อวานผม จกขึ้นมา เปิดดูครับ คงไม่เป็นการรบกวนเท่าไหร่นะครับคุณลูกๆครับ เพราะลูกเพราะหลานเนี่ย พอเยอะๆหน่อยนะจ๊ะ นะครับนี่นะครับน่ารักเลยนะครับ นะครับมา ครับ อยากเห็นเป็นกระจุกกระจุกแบบเขาบ้างนะครับ <laughs> ผมเป็นคนใจร้อนนะครับ แต่ตอนนี้ต้องทำใจเย็นครับเพราะว่า ยังไม่รู้จะได้แบบไหนนะครับ ก็มาดูบ่อที่สี่กันครับ คุณมดมาทำไมกันเยอะแยะ ครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปคุยกับพระอาจารย์นะครับหาวิธีไหน มาจัดการคุณมดไม่เข้ามายุ่งครับ มดดำเยอะมาก ครับเดี๋ยวขอเปิดดูเลยนะครับ ครับ ก็ไม่รบกวนเขามากนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่ามารบกวนเขานะครับ <laughs> บ่อนี้ตื้นมากนะครับพอดีผมใส่นิดเดียวนะครับ ผมเอาอะไรรองข้างล่างผมยังจำไม่ได้เลยนะครับ น่าจะเป็นฟางหรือเปล่า ฟางครับผมเอาฟางใส่ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องไปศึกษา <laughs> ไปคุยกับอาจารย์นะครับ เดี๋ยวบางทีเราทำไปแบบรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ จะทำให้ลูกๆเขาเสียชีวิตนะครับผมนะฮะก็อากาศชื้นได้อยู่นะครับ ชุ่มชื้นอยู่นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ เห็นเขาแล้วมีความสุขนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้แฉะไปหน่อยอืมเยอะอยู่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 อันแน่จิ้งจก ออกไปเลย เข้ามาทำไม นั่นแหละกระโดดเป็นเจ้าออกไป ไปเลย เออ บุกลุก บุกลุกเดี๋ยวเถอะ ครับ เดี๋ยวก็เอาปิดกันนะครับ ครับ ตอนนี้ชิดก็กำลังพูดคุยอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ขากล้องก่อนนะครับ จะปิดบ่อก่อนนะครับ ผ้าปิดบ่อก่อนนะครับ ผ้าปิดบ่อก่อนนะครับลูกๆเอ้ย ออกลูกออกหลานเยอะๆนะลูกเด้อ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ปิดบ้านให้ลูกๆเรียบร้อยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอ จบไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง อ้อเต็มร้อยด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ